เอางี้ดีกว่า อะไรที่เป็นร้านรับฟาร์ม รับกด game pass รับขาย Robux หรือรับทำเผ่าวีสี่ดึงคันโยก map Blox Fruits EditMeis เอาหมด by EditMeis แล้วทำไมผมต้องเข้า map นี้
โอ้ map นี้มันสุดยอดยังไงล่ะแจ็ค
ถึงไหนวะ
มันจะมี map แต่งตัวสักกี่ map ที่มันสามารถถือป้ายแล้วเขียนว่าคุยได้อะแจ็ค
อ่าพี่ map map เฮียอะไรอะพาผมไปดูหน่อย
นี่เราด่า map ไอโอนอย่างนั้นล่ะ
อ้าวไม่เหรอไปโอนหรอโอ้โหไม่รู้นะเนี่ยพาไปดูใกล้ๆหน่อยดิ
เราเดินลงไปเนี่ยมันเป็นมันมีทางล่องหนอยู่เดินไปเลย
ลองผลเฮียอะไรพี่มันตายเนี่ยพี่
โอ้ถ้าเราฉลาดเราก็จะใช้ปุ่ม warp ไงป้ายบิลบอร์ดอะนะอยากบินไปเลยเหรอ
อู้
บินไปเลยแจ็ค
นี่คือ map master เรื้อนไอ้นี่มันแอกเกิน ผมไม่โปรโมท map มันหรอกบอกในคลิปนี้แหละโง่ปะพี่แค่นั้นละ
โอ้โห
อันไฟ
กูพิมพ์อยู่ข้างหลัง
เอาละ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ไปเป็นหน่วยซุ่มยิงเอง
ไปเรือนเหรอ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยพี่ต้องไปเลือกชุดก่อนนะ
อันเดียวกันที่แจ็คกี้ใส่เลยนะ
ใช่แล้วพี่
อ่าอุ้ยเราแต่งตัวมาแค่สองร้อยยี่สิบสอง Robux เองอะ
อัลฟาเลส
ว่าไงบาโว
วันนี้เราได้รับภารกิจมาเก็บสังหารคน
โอเคกูพร้อมยิงละ
ไหนวะพี่ไม่กลมกลืนที่ไหนเลย
เราจะยิงไอ้ไอ้หมูนู้นใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ พี่อยู่ไหนวะ
พี่อยู่ตรงนี้นี่
ไม่เห็นวะ
มองมองมองมาที่พี่
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่ไหววันนี้พี่
นี่ไง แจ็คกี้อยู่ในน้ำเหรอ
ใช่พี่ผมร้อนตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆเป้าหมายแล้วพี่
โอเคบาโวฉันถือปืนแล้ว
บาโวเรียกอัลฟาเลส
Yes sir
เห็นชายที่ใส่ชุดเป็ดอยู่หรือไม่
สีเหลืองๆใช่หรือไม่
ใช่แล้วผู้ต้องสงสัยคาเลโก้เถื่อน
Yellow
พร้อมแล้วยิง
เป้าหมายขยับแป๊บนึงเป้าหมายขยับ
เยี่ยมีต้นไม้อยู่ด้วย
ยิงไปแล้ว
โอ้ย
ยิงพลาด
ยิงพลาดเป้าพลาดเป้าโดนโดนใบไม้
เฮ้ยมันมีบอดี้การ์ดบาโว
เก็บเลยเก็บเลย อุ้ย
ติดต้นไม้บาโว
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งยิง
ขอย้ำติดต้นไม้ ขอเปลี่ยนตำแหน่งก่อนขอเปลี่ยนตำแหน่งก่อน
รับทราบรับทราบ
ตอนนี้อัลฟาเลสอยู่ที่หลังคาบ้านอยู่ปล่องภูเขาเฮ้ยปล่องปล่องไฟ
เห็นเป้าหมายชัดเจนหรือไม่
เห็นชัดเจนยิงหัวได้
ยิง
มันออกซับ
ยิงเป็ดยิงเป็ดผู้ร้ายเป็นเป็ด
ติดต้นไม้
เย็ดเคเปลี่ยนตำแหน่ง
บาโวตอนนี้ฉันอยู่ใกล้ตำแหน่งเกินไป
หาตำแหน่งที่คิดว่าจะยิงได้
โดน
โดนเป้าซ้ำอีกเม็ด อุ้ยโดนโดนผู้บริสุทธิ์โดนผู้บริสุทธิ์โดนผู้บริสุทธิ์ ซ้ำ
บาโวฉันถูกจับได้แล้วมันกำลังวิ่งมาหาฉัน
นี่นี่ถอดกำลัง
มันวิ่งมา
ชิบหายแล้ว
มันด่ากู
confirm เป้าหมายล้มแล้ว
สวยพี่ บราโวฉันขึ้นมาได้แล้ว
อัลฟาเลสตอนนี้อยู่จุดสูงสุดของหอนาฬิกาแล้วใช่ไหม
Yes sir
เก๋มากเบียวมากเลยพวกเราเนี่ย ตอนนี้เป้าหมายอยู่ใต้ร่มต้นไม้มุมวิสัยทัศน์กว้างไหม
กว้างเลยกว้างเลย
เห็นชายที่อยู่ใต้ต้นไม้ไหมกระต้อมไอ้เหี้ยเหรอวะ
ที่มีสี่คนใช่หรือไม่
สี่คนนับกันหนึ่งสองสามสี่ชนใช่แล้ว
เห็นปืนพร้อมยิงปืนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยิงฮัลโหล
เป้าหมายเป็นผู้หญิงผมสีแดงคาดว่าน่าจะเป็นแฮกเกอร์เลโก้
บราโว บาโวบาโวดูที่หอนาฬิกาซินายเห็นปืนฉันไหม
เห็นแล้วแม่งเบอร์ชิบหายเลย
<laughs> เป้าหมายขยับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ เฮ้ยมึงยืนนิ่งๆดิเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมาย
เป้าหมายพร้อมยิงนะไอตัวไอหัวไอไอหัวแดงอะ
เห็นเห็นเห็นโลลี่ไหมเห็นโลลี่ไหม
โรลลี่ข้างๆหัวแดงใช่ไหม
ใช่คาดว่าน่าจะขโมยบัตรประชาชนแม่มายืนยันยิงเลย
กี่นัด
หนึ่งนัดยิง ไม่โดนเป้าหมายขอย้ำไม่โดน โดนเราดูอาการก่อน
เป้าหมายดิ้น
ยิง ยิงยิง ซ้ำ ตอนนี้ติดติดพิษแล้วดิ้นเลยดิ้นเลยเหี้ยดิ้นดิ้นใหญ่เอาให้ตายยิงเลย เอาฟอเรส <laughs> โอ้ยพี่ยิงเกรงใจคนข้างล่างด้วยนะพี่
ฉันถูกฉันถูกฉันถูกพบเป้าหมาย
ยิงเลย
บราโว
ยิงอัลฟาเรสอย่าให้เป้าหมายรู้ ฆ่าทิ้ง
สวัสดีครับพูดได้ไหมครับเป้าหมายพูดไม่ได้ บนหอคอยกำลังชุลมุนเอา บราโว
มาช่วยแล้ว เฮียยืนนิ่งๆนี่เฮ้ยพี่
บราโวมีคนกำลังมีคนกำลังวิ่งขึ้นไปบราโว
เก็บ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  หายแล้วพี่ชิบหายแล้วพี่ พี่
รู้กันหมดแล้ว
นี่นี่
บราโวนั่นเล็กน้อยถ้าเทียบกับสิ่งที่เรากำลังทำเพื่อช่วยมวลมนุษยชาติไว้บราโวต่อไปนี่คือหน้าที่ของนายแล้วฉันจะไปชี้เป้าหมายบราโวหาตำแหน่งยิงปืน
รับทราบ ตอนนี้บาโวกำลังหาตำแหน่งยิงอยู่รอแป๊บ
จะขอคำสั่งยิงหน่อยฉันอยากยิงคนเรื้อน
ขอทราบเป้าหมายหน่อยเป็นชายประเภทแบบไหน
เสื้อดำหน้าโง่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว พร้อมปิดชีพ
เวกระจอก
ต้องการกำลังเสริมบอกนะอัลฟาเรส
เราไม่คุยกับขยะ
ตอนนี้อยู่บนแทงน้ำเห็นฝูงคนอยู่ช่วยไปตรวจสอบว่ามีคนเรื้อนหรือเปล่า
ไหนดูที่ถนนนะบาโว
ชิบหายแล้วมีกอดซิลล่ามีไคจูพบไคจู
ยิงไคจูบาโวยิง
รับทราบ ยิงไปแล้วหนึ่งเม็ด
ไม่โดน
เม็ดสอง
มีคนเลื้อนบาโวแถวนี้มีคนเลื้อน
ขอรายละเอียดผู้ต้องสงสัย
นี่ไงพี่พี่ยิงผมหน่อยดิอยากตายว่ะ
เฮ้ยมันพูดว่าอยากตาย
ได้เลย
ชายใส่หมวกไหมพรม
รับทราบ อ้าวเฮียปืนปืนปืนติดขัด
บาโวเป้าหมายบอกว่ายิงโดนเปล่ายิงโดนเปล่า
มีไม่กลัวกลัวไม่กล้าดิมีไม่กลัวกลัวไม่กล้า
โดนจุดสองห้อยเต็มๆตกน้ำไอ้เหี้ย
มันวักบาโว
ตอนนี้เป้าหมายโอ้โหไม่ชัดเลยครับขอ ตำแหน่งไว้
บาโวทางนี้ มันร้องเสียงดังกว่าก็อดซิลล่าอีกบาโว
ให้ยิงคนไหนให้ยิงคนไหน
ยิงคนเมื่อกี้ซ้ำเลย
ได้
ไว้
ตอนนี้เป้าหมายตกน้ำไปแล้วไม่เห็นเป้าหมายเลย อุ้ย
ตาย
ระเบิดเป็นเลโก้
บาโวหนีแล้วมันกำลังวิ่งไป
แล้วคุยอะไรพี่พี่ผมดาวจะเป็นอะไรปะวะ
ไม่เป็นไรจับเลย
<laughs> กูชอบเรียกอัลฟาเลสตอนนี้บาโบหนีพ้นแล้ว
ขอย้ำขอย้ำก็อดซิลล่าตาย
บาโบวันเรียกอัลฟาเลส
รับทราบ
ตอนนี้มีชายฉกรรจ์กำลังรุมโทรมผู้หญิงต้องช่วยเหลือด่วน
เฮ้ย อยากให้ยิงใครก่อนดิ
ชายฉกรรจ์สองคน กูช่วยกูช่วย
เป้าหมายตาย ผู้หญิงหนีได้เราทำสำเร็จ
เย้ Bravo One เรียก Alpha Red ตอนนี้พบชายสามคนอยู่บนสะพาน คิดว่าน่าจะมีการเล่นชู้กัน
มีคนพบฉัน
เมินวันไว้ เป้าหมายตอนนี้กำลังตายใจ
ให้ยิงใคร
ให้ยิงคนที่อยู่ทางขวาที่อยู่คนเดียว
โอเคคนเดียว สอ
ยิง เป้าหมายยังไม่ตกน้ำ ตกน้ำแล้ว
เข้ามาจบครับ
รอดูสถานการณ์ก่อนเนาะ Alpha Red
จะให้ง้อต่อก็อย่าเพิ่งไปส
แต่
ิ
ตอนนี้เป้าหมายคาดว่าน่าจะง้อกันอยู่ ซ้ำไปหนึ่งเม็ด
เลือดมันพอหรือเปล่า
ซ้ำไปเลย เชื่อฉัน ดู
ให้หายโกรธก่อนส
Alpha Red ฉันสงิสารเหลือเกิน
อัลฟาอัลฟาอัลฟาหันมามองที่ที่ฉันอยู่สิ
โอ้คนอยู่เต็มเลย สถานะตอนนี้พร้อมยิงหรือไม่ Alpha Red
ยิงเลือนหนึ่งนัด เลือนโดน
หายโกรธก่อนสิ
ตอนนี้เป้าหมายกำลังง้ออย่างหนัก ขอย้ำยิงคนที่แบกอุ้มอยู่ เป้าหมายล้มแล้ว ซ้ำไปอีก โดนคนข้างหลัง
เป็นล้านอะพี่
ซ้ำไปอีก ไอ้เหี้ยกูสงสารนะ
มันยิงงูมา งูมันเลื้อยมาแล้วก็มากัดขา
โอเคครับ
บราโว ฝ่ายหญิงกำลังขอไปกินข้าว
บาโวเรียก Alpha Red ให้จัดการเลยไหม
งูกัดครับ
ยิงคนที่ยืนอยู่คนเดียวได้เลย
Alpha Red ขอทราบชัดเจนหน่อยมันมีอยู่สองคน
ผู้หญิงที่มันไม่มีแฟน แล้วก็ขาด้วนด้วย
โอ้ยมองไม่เห็นเลยเว้ย เปิด night vision เรียบร้อย
ใครยิงงู
ตอนนี้เป้าหมายเป็นไงบ้าง
ดิ้น
ขอสถานะว่าจะยิงต่อหรือพอ
ยิงให้หมดไปเลยใครที่อยู่บนสะพานขอย้ำยิงให้หมดไปเลย โอเคบาโวตอนนี้ที่สะพานตายห่ากันหมดแล้ว
ยิงทำไมอ่ะ
เย
นายยิงทำไมนายยิงทำไม
้ ตอนนี้ภารกิจสำเร็จแล้ว เขาออกเซิร์ฟไปแล้ว ให้เก็บคนที่อยู่ด้านหลังนาย
แต่มันนั่นคือพี่น้องเลโก้ของฉันนะ
ภารกิจมันคือภารกิจฆ่ามัน
ไป
ไป ว้าว อีดิทเหมยขายผลไม่ถาวรด้วยนะน้องรักสนใจลิงก์ใต้คลิป